ข่าวที่ต้องบอกว่า dark มาก
โอ้ช่วงนี้เนาะ
ค่ะ
dark มากแล้วก็เป็นกระแสในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากสำหรับกรณีของคุณอิมเมจสุธิตา
อืมอืม โอ้ใช่
อืม
กับการ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โฮ
โพสต์ใน Twitter ส่วนตัว
เออๆ ค่ะ
ครับ
โดยมีข้อความเบื้องต้นประมาณว่าอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไล่เรียงในการอ่านข้อความก่อน
เพราะ
ดี
เริ่มแต่โพสต์โพสต์แรกเลย
ว่ามีหลายโพสต์
ดีกัส
ยินดีจะทำงานหนัก ยินดีจ่ายภาษีแพงกว่านี้
อืม
ถ้าสวัสดิการในชีวิตประจำวันจะดีกว่านี้อ่ะ
อืม
จ้ะ
อันนี้คือโพสต์ที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วมีต่ออีกว่าเหนื่อยใจไม่
ครับ
อืม
อยากเรียกที่นี่ว่าบ้าน
อา
อ่ะแล้วก็มีต่อมาอีกว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาภูมิใจจริงๆกับที่นี่ฮ่าฮ่า
โอ้โห
อืม
ฮ่า
อืม
และนอกจากนี้ยังมีข้อความที่ต้องบอกว่าเป็นจุดโฟกัสของใครหลายๆคน
เออ
ครับ
กับโพสต์ที่ว่าประเทศเฮงซวยจะอีกห้าสิบปีหรืออีก
โอ้โห
อืม
พันปีก็ไม่มีวันเจริญขึ้นหรอก
อืม
ยิ่งตืดดิ
เออ
พร้อมกับบอกว่าพอก่อน
เออเออ
อา
เดี๋ยวโดนอุ้ม
เออ
หรือคนตะกี้ที่เขาเอาปืนไปเล็งคุณปูพงษ์สิทธิ์เขาเล็งผิด
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่
คนหรือเปล่า
ว้าย
น่าจะไม่ใช่น่าจะไม่เกี่ยวกันนะ
อ๋อไม่ใช่นะครับผม
เออ
อ่ะจากนั้นก็เลยมีคนแบบว่าแคป
ฮะ
ค่ะ
ไปแชร์ต่อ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 เรื่อยๆจน
เออเออ
ค่ะ
มีคนแบบว่าเข้ามาทั้งชื่นชมพร้อม
เออเออ
เออ
แฮชแท็กเป็นทีมอิมเมจ
ครับ อืมอืมอืม
ค่ะ
แต่เมื่อมีคนชื่นชมแล้วแน่นอนก็ต้องมีคนมาดราม่าหนักว่าถ้าไม่พอใจ
อืมอืม ครับ
อืม
ก็ไปอยู่ประเทศอื่นซะ
อุ๊ย
โอ้โหกลาย
อ
จากนั้น
เป็นดราม่าเนาะ
า
ก็มีหลายๆคนแบบออกมาแสดงความคิดเห็นหรือออก
ครับ
ค่ะ
มาแบบว่าต่อว่ามากมายอ่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของอมรินทร์ทีวีเนี่ยก็ได้มีการโทรไปสอบถามทางคนสนิทของคุณอิมเมจ
ครับ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเป็นโพสต์ที่น้องโพสต์จริง
อืม เออ
อืม
ๆและแต่โพสต์ด้วยความที่อารมณ์โกรธเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยน้องกำลังเดินทางกลับบ้าน
ครับ
อ๋อ
แล้วเหมือนมีการรอรถรอรถประจำทางสาธารณะค่อน
อ๋
เออ
ข้างนานประมาณ
อ
เออเออ
เออๆ
เกือบสองชั่วโมงด้วยกัน
เออเออ
อ๋อ มันมีโพสต์หนึ่งไง
อ๋อ
เอาจริง ๆ นะ แค่ทำให้รถเมล์รถตู้มาสม่ำเสมอทุกเส้นทางยังไม่ได้เลยเออ
อ่า ถูกต้อง คือเหมือนเป็นเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับอ่าการโดยสารมากกว่า
ๆ อา ๆคมนาคมโดยสารของเขาอะอา
เออเออเออ
เออก็คือทำให้เกิดอาการแบบเดือดอะอารมณ์แบบโอ๊ยฉันรอรถนาน
เออ ๆ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเดือดก็เลยโพสต์ไปด้วยความที่แบบว่าเอออารมณ์ร้อนอ่า
เออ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  อารมณ์มันนะเออ
ซึ่งอ่าผู้จัดการอิมเมจก็บอกว่าตนอ่ะไม่คิดว่า
ค่ะ
ครับ
มันจะรุนแรงขนาดนี้เหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
และก็ได้
อืม
อืมอืม
มีการตักเตือนแล้วก็ติน้องไปเรียบร้อยแล้วถึงความไม่เหมาะสมเพราะน้องเนี่ยเป็นถือว่าเป็นคน
ค่ะ
ใช
สาธารณะไม่ควร่จะมาโพสต์อะไรแบบนี้
อืม
อืมครับ
และก็ทีนี้ทีมข่าวถามต่อถึงสภาพจิตใจของน้อง
อ๋อ
ครับ
อืม
ทางคุณคนสนิทก็บอกว่าตอนนี้น้องอยู่ในขั้นจิตตกและยังไม่พร้อมเจอ
ค่ะ
อ
ใคร
โอ้
ืม
และเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ครับผม
นั่นน่ะนะ เออ ค่ะ
อืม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 
อ่าทีมข่าวก็ได้เบาะแสมาว่าน้องอิมเมจจะเดินทางไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
เออ ค่ะ
อืม
เพื่อไปร่วมงานประถมนิเทศนักศึกษาใหม่
อืม
ครับ
พอทีมข่าวไปถึงเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่คณะเศรษฐศาสตร์ที่เป็นคณะที่น้องอาอิมเมจเรียนอยู่ศึกษาอยู่
ศึกษาอยู่เออ
อืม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 
นั่นเองก็ไปเจอกับรุ่นน้องคนหนึ่ง
เออ
ซึ่งก็ไม่ขอเอ่ยนามแล้วก็ไม่ขอเปิดเผยตนก็เลยมี
ค่ะ
ใครอ่ะ
การพูดคุยกับทีมข่าวเป็นรุ่นน้องในคณะ
ครับ อืม
ค่ะ
อ่าก็เลยขอสอบถามกับรุ่นน้องว่าอ่าวันนี้เห็นว่ามีการรับอ่ามีการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่
เออเออเออ
ค่ะ
จะมีการ รวมรวมตัวของรุ่นพี่ไหมทั้งปีสองปีสามปีสี่อะไรแบบนี้อ่าน้องก็บอกว่าตอนนี้ส่วนมากจะมาแค่ปีสอง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อค่ะ
ถ้าถามถึงรุ่นพี่อิมเมจก็อาจจะไม่ได้มีการเดินทางมาร่วมเพราะว่ารุ่นพี่อิมเมจจะอยู่ปีสาม
อ๋อเธออยู่ปีสามแล้ว
ครับอ
อ่า
เนาะ
ซึ่งตนก็บอกว่าก็รู้จักส่วนตัวก็รู้จักกับพี่อิมเมจเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยแล้วก็มีการที่แบบว่าทำกิจกรรมอยู่บ่อยครั้ง
ืม อืมอืมอืม ครับ
ค่ะ
ส่วนที่จะมาไหมก็เขาบอกไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าแต่เปอร์เซ็นต์ที่จะไม่มาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อ่ะ
อืม
หลังจากนั้นทีมข่าวก็ได้มีการโทรสอบถามเพิ่มเติมไปยังเพื่อนคนสนิทของคุณอิมเมจก็คือเป็นเหมือนว่าเพื่อนเพื่อนๆในแก๊งเขา
ค่ะ อ่าที่อ่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าตนน่ะก็ไม่ขอพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อยากให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง
ในกลุ่ม อืม ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตนและก็ไม่
ครับ ครับ
อ่า
อยากให้มีคนมองว่าอยู่ข้างใครข้างหนึ่ง
อื
อืม
อืม
ม
และจากนั้นทีมข่าวโทรกลับไปหาคนสนิทที่
ค่ะ อีกคน
อืม
ทีมข่าวโทรไปตอนแรก
นึงนะ อ๋อ
อ่ะ
เออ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 
อ่า
คุณแอนเขาให้ข้อมูลกลับมาว่าคือช่วงเย็นวันนี้เขาจะเจอตัวคุณอิมเมจคือคุณอิมเมจจะเดินทางกลับมาบ้าน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะอนุญาตให้ทีมข่าวได้มีการโทรไปสัมภาษณ์
อ่า
อ่าแต่การอัปเดตคืบหน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องขอชี้แจงในช่วงเย็นวันนี้น่าจะมีการคืบหน้าเพราะว่าคุณแอนบอกว่าอยากจะให้อิมเมจเคลียร์กับทางสื่อมวลชนแล้วก็ชี้แจงให้ทุกคนได้ทราบเหมือนกัน
อืม ค่ะ
อืมทาง
อ่ะ
เออ
เราก็รอฟังอยู่เหมือนกันเนาะ
รอฟังก็ต้องรอฟังว่าจะมีการเคลื่อนไหวอะไรกับทางคุณอิมเมจบ้างในวันนี้นะครับผม
ค่ะ
ครับผมอ่ะจริงๆแล้วตอนนี้นอกจากพวกเราที่รอฟังนะครับต้องบอกว่าคนศิลปินคนบันเทิงตอนนี้
อืม อ๋อหลายๆคนคนบันเทิง
อืม
โหมี reaction มีปฏิกิริยาโต้ตอบกับทวีตนี้ค่อนข้างดุเดือดกัน
เอ อ ครับผม อืม
อ่า
มากเลยมาที่คุณแท็กภรัณยูหน่อยละกันคุณแท็กนี่เขามีรอยสักอยู่บนอกซ้ายจำได้ไหมครับถ้าเกิด
อืม อ่
จ้ะ
ว่าเคยได้ยินเคยได้เห็นกันนะคุณแท็กเนี่ยเขาบอกว่า
า
ผมรักแผ่นดินไทยรักประเทศไทยอาจมีภัยธรรมชาติและรถติดบ้าง
ครับผม อืม
มีนักการเมืองที่ไม่ดีบ้างมีทหารตำรวจที่ไม่ดีบ้างมี
อืม อืม
ค่ะ
ชุมนุมบ้างมีโจรบ้างแต่นั่นทั้งหมดคือส่วนน้อย
อืม
ค่ะ
ครับ
ส่วนที่ดีมันมีกว่านั้นเยอะก่อนทิ้งท้ายว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่ว่า
อืม
อืม
อย่ามาด่าว่าประเทศไทยดูถูกประเทศไทยผมยอมรับ
อืม ค่ะ
อืม
และรับไม่ได้
เออ
เพราะอกข้างซ้ายของผมมีรูปประเทศไทยอยู่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยยัง้ไงผมก็รักประเทศนี้แผ่นดินของพ่อบ้านของพ่อเราต้องรักและเคารพช่วยกันดูแลอย่าเอาแต่ด่า
โอ ครับ
แต่ควรทำและต่อมานะครับหนุ่มแท็กก็ได้ออกมาชี้แจงว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับสาวอิมเมจแต่อย่าง
อืม
อ่า
ใดนะพวกเราคิดกันไปเองนะ
อ๋อ
อ๋ออาจจะบังเอิญที่แบบว่าโอ๊ยใกล้เคียงกันเวลาที่แบบใกล้เคียงกันพอดีหรือเปล่า
อ๋ออ๋อ เออ
โพสต์เวลาเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ตนเนี่ยก็โพสต์
เออ
เออ
ไปตามอารมณ์ของตนใครไม่
ครับ
ค่ะ
พอใจอะไรก็ด่าที่ตนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนอื่นเลย
เออ
อืม
ส่วนเมื่อเช้าที่ผ่านมาหนุ่มแท็กก็ได้โพสต์บอกว่า
โพสต์ต่อมีการโพสต์ต่ออีก
โพสต์ต่อว่าต่อไปนี้ผมจะโพสต์เท่านี้ต่อแฮชแท็กสวัสดีวันพฤหัสบดีแค่นี้แห
อืม เออเท่านี้จริงๆ
<laughs>
ละจบพอแล้ว
เอาวันนี้วันพฤหัสสวัสดีวันพฤหัสอ่ะ
วันนี้วันพฤหัส
เออ
ถูกต้องค่ะเออ
อืม
โอเค
เออ
ทำเท่านี้อ่ะก็
นะ
ก็ถูกต้องวันพฤหัส
ก็ไม่มีดราม่าตามมานะแต่ทีนี้ค่ะพี่อาร์ตพศุตม์ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิง
เออ อ่ะ ยังไม่หมดเนาะ อืม
เอาเหรอ
ที่ เอ่อไป repost
ครับผม
ของคุณแท็คภรัณยูมาเป็น
อืมอืม
อ๋อ
ข้อความเดียวกันเลย
อืมอืม
ลงใน ไอ จี ตัวเองค่ะ แล้วก็ขึ้นแคปชั่นว่าผมคนหนึ่งที่คิดแบบนี้ใครจะเลวใครจะแย่อย่าด่าประเทศไทย เพราะนี่ประเทศไทยไม่ชอบก็อย่าอยู่
อื ม
เนี่ยนะคะ แต่ว่าอ่ะอันนี้ก็ได้หายไปเช่นการแท็กหาพี่แท็กด้วยเออ
อาจจะมือลั่นโพสต์หรือมือลั่น repost มือไปลั่น repost นิดนึงแล้วก็เอ้าเอ้ากดผิดเออ
แล้ว คือ เออนิดนึงหายไปแล้วอ่า
กดผิดอย่างเงี้ยเหรอ
หายไปแล้วอะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นเพราะว่ามีกระแสดราม่า
เออเออ
ครับ
ถาโถมเข้ามาที่เขา
ครับ
อ๋อ
เยอะด้วยว่าเขาเนี่ยมาโหนกระแสเกาะกระแสเรื่องนี้
อืมอืมอืม
เป็นทาซาน
ดังเออนั่นแหละ
อืม
โหนฟิว
ไปบอกแบบนั้นนะคะ แล้วก็เหมือนว่าโยงไปว่าแบบทำไมต้องมาว่าผู้หญิงทำไมต้องมาว่าอิมเมจด้วย
ครับ เออ
ทีนี้ค่ะพี่อาร์ตลบโพสต์นี้ทิ้งไปแล้ว แล้วก็โพสต์ใหม่ในช่วงเช้า
อืม
มีข้อความว่าโยงอะไรบ้าบอครับช่วยอ่านด้วย ผมด่าคนที่ดูถูกประเทศแล้วอีกอย่างผมเหรอจะด่าผู้หญิง
อืม
น้องอิมเมจตอนประกวด The Voice ผมก็เชียร์เขาไอ้พวกที่ด่าผมเนี่ยเจตนาป่วนประเทศปะครับถามจริง
อืม อืม
กวนเอ่ออ่าตีกวนให้ประเด็นใหญ่ทำลายประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
โอ้กลายเป็นสงครามทวิตกันดุเดือดมาก
เออ ใช่
สงครามโซ
อะ
เลยเนาะ
เชียลเลยทีนี้
แต่ว่าไม่ได้มีแค่ใน
เออเออเออ
ไอ จี เท่านั้นทีมข่าวของ
ครับ
ครับ
เราตามไปสัมภาษณ์พี่อาร์ตพศุตม์ค่ะ
อ่าเมื่อช่วงเช้าวันนี้เอง
ใช่พี่อาร์ตไปทำงานก็เลย
อ๋อเหรอ
ครับผม
ขอนิดนึงนะพี่อาร์ตนะคะก็พูดถึงกระแสที่เกิดขึ้นว่ามีแต่คนเขาว่าพี่ว่าแบบพี่ไปเกาะกระแสอิมเมจดัง
เออ
อืม
โหนกระแสอยากเข้ามาอยู่ในเรื่องในราวนี้ด้วยพี่อาร์ตเลยบอกสวนทันควันเลยค่ะว่าไม่ใช่สัมภเวสีนะที่จะไป้เกาะกระแสคน
ครับ โอ
โอ้โห
ย
อื่นดัง
ครับ
ไม่ได้มีเจตนาจะโพสต์เหน็บอิมเมจ
อ่า
The Voice แค่อยากให้คนไทยรักกันไม่ทะเลาะกันเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงพี่อาร์ตนะคะ
ครับ โอ้โห อ่ะ
โอ้ยไร้สาระพี่ผมเป็นคนหนึ่งคนไทยคนหนึ่งที่ที่อยู่บนประเทศไทยแล้วแล้วสำนึกบุญคุณดีกว่านะครับ
แล้วอยากบอกอะไร
ใครผมผมผมบอกว่าผมไม่ได้ว่าน้องอิมเมจเขาว่าอะไรผมไม่รู้เลยเอาจริงๆ
อืม
เออแล้วโยงผมไปเนี่ยผมงงมากเลยอะชวนอิมเมจไปกินน้ำพริกดีกว่าครับ
กลัวน้องเข้าใจผิดไหมพี่อาร์ตกลัวน้องเข้าใจผิด
ฮะ ไม่ โอ้ยผมไม่กลัวเข้าใจผิดแล้วครับผมผมแสดงออกอยู่แล้วว่าผมรักชาติมานานมากแล้วอะถ้าถ้าถ้าเข้าใจผิดนะครับขอโทษด้วยนะครับโยงดราม่าคืออะไรครับ
น้อง คือแบบคนอื่นเอาไปโยงดราม่ามากกว่านี้
ไม่ดราม่าสิครับไม่ดีกว่าเรารักกันดีกว่าครับผมบอกตลอดครับอย่าโยงกันไปใหญ่โตเลยครับจริงๆนะครับรักกันดีกว่าครับอย่าอย่าหาเรื่องที่มันแบบ ทำให้คนไทยแตกกันเลยดีกว่านะครับประเทศไทย มัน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 เป็นแบบนี้มานานแล้วอะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนไทยแตกกันอย่าอย่าปลุกประเด็นกันดีกว่านะครับแค่นั้นเองผมเวลาผมโพสต์ ผมไม่เคยเป็นบุรุษนิรนามหรือสัมภเวสีต่างๆนะครับผมไม่เคยโหนกระแสใครอยู่แล้วครับทุกวันนี้ก็ไม่ดังแล้วไม่รู้จะโหนทำไมครับ
อ
นี่แหละค่ะพี่อาร์ตบอกว่ายืนยันไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะว่าน้องอิมเมจ
ืม ครับ อ่า
ครับ
นะแล้วก็ไม่ได้โหนกระแสใครอยู่แล้วแล้วก็วอนเลยว่าอย่าเอาไปโยงดราม่ากันอีกอยากให้คนไทยรักกันจะดีกว่า
อืม
อืม
พร้อมกับ tie-in น้ำพริกมานิดนึง
ไปกินน้ำพริกกัน
เออพี่
พี่อาร์ต
ครับผม
อาร์ตบอกว่า
ชวนผมสามคนไอ้ยผมสองคนแล้วก็คุณแยมไปกินน้ำพริก
ใช่ ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วย
พี่อาร์ตบอกขาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้ไปพูด
ดีมาก
ชวนด้วย
คุยกันให้พร้อมๆกันเลย
นะเออ
ไปด้วย
เออ
เออเออ
อ้าวอ้าวจริงๆก็ไม่ได้มีแค่คุณอาร์ตคนเดียวนะ
อ่ะ
จ้ะ
ยังมีอีก
แล้วก็เป็นแท็กอีกรวม
อืม
เป็นแพ็กเกจ
ถึงพี่ มาเป็นแพ็กเกจท็อปแท็บเนี่ยแหละครับผมนัก
ครับ
อ่ะ
แสดงดาราวัยรุ่นชื่อดังจาก
ค่ะ
เออ
ซีรีส์ฮอร์โมนเนี่ยนะครับผมก็รวมถึงก็เป็นคนที่เข้ามามีบทบาทในส่วนของ
เออ
อืม
ทวิตนี้ด้วยนะเขาก็บอกว่า
ค่ะ
ครับ
เป็นใครมีสิทธิ์ไล่คนอื่นออกจากประเทศ
อืม
แล้วก็จนเกิดการรีทวิตมากกว่า
อืม
สามพัน ครั้ง
โอ้โ
โอ
อันนี้ก็ยังไม่ได้มี
ห
้ย
การชี้แจงออกมาแต่อย่างใดนะแต่
ครับผม
ว่า
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงต้องมีการพูดคุยว่ามาเกี่ยวข้องกับทวิต
เออ
เออ
ของ
เออ
อาจจะมือลั่นหรือไม่ก็อ่าเห็นโพสต์ต่างๆแล้วก็
อ๋อ
อาจจะแสดงความคิดเห็นเฉยๆก็ได้
เออเออเออ
แสดงความคิดเห็น
อาจจะไม่เกี่ยว
อาจจะมีแบบว่า
ลอยๆขึ้น
ใช่
บางคอมเมนต์ไปคอมเมนต์แล้วเราเห็น
มา
เออ
มานิดนึงก็แบบรู้สึกว่าไปไล่เขาออกทำไมอะไรประมาณเนี้ย
อืม แต่อีกคนหนึ่ง
อืม
เออ
ที่ไม่ใช่แค่แสดงความคิดเห็นเพราะเขาเอ่ยเลย
เออ เออ
สำหรับคุณอ๊อฟชัยนนท์ครับผมเพราะเขาเนี่ยออกมา
จ้ะ
ครับ
โพสต์ว่า
อืม
อิมเมจพูดอะไรผิด
อ่ะ
ชัดเจนเลยนะ
อืม
เออเออ
อันนี้ชัดเจนเลยอิมเมจพูดอะไรผิด
เออนี่ชัดเจนนี่ชัดเจน
อ๋อนี่ทีมอิมเมจ
งง ทำไม
อ่า
อืมอืม
ต้องไปด่าเขา
อืม
เราด่าสิ่งห่วยๆของประเทศไม่ได้หรอ
อืม
หืมไม่เคยด่าแท็กซี่ด่ารถไฟฟ้าด่ารถเมล์กันหรอระบบขนส่งมวลชนเรามันแย่จริงๆคนก็หนีไปขับรถแล้ว
อืม
อืม
รถก็ติดอีก อิมเมจแค่พูดในสิ่งที่ทุกคนเจอแต่น้องใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพแค่นั้น
อืม
เออ
แล้วการด่าระบบขนส่งมวลชนเนี่ยผมว่ามันด่าทุกรัฐบาลหรือเปล่า เพราะมันผ่านไปกี่ปีมันก็อยู่อย่างนี้คือพัฒนานะแต่ช้า
อืม
มาก อื
มากหลายมากด้วยเนี่ยฮะเออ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 
ม ชัดเจนเลยว่า
อืม
ทีม อิมเมจ
ที่มีเม
เออเดี๋ยวนะทวิต
อ่าแต่ก็ต้องรอมาชี้แจงต่อไปว่าสุดท้ายแล้วแบบเรื่องนี้จะจบยังไงเนาะ
เออ
สุดท้ายทวิตนี้นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่อย่างใด
เออ ไม่
ไม่ได้เกี่ยว
ใช่ไหมไม่
เกี่ยว
แต่ก็มีหลายๆคนโยงไปที่การเมืองแต่ต้องบอกว่า
เกี่ยวข้องนะเออเออเออ
เออ
มันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองแต่มันเกี่ยวกับระบบขนส่งหรือระบบหรือระบบการคมนาคมที่เราทุก
เออเออ อืมอืมอืม
อ่า
คนเจอกันอยู่แล้ว
ก็เป็น
ใช่
นั่นเองอืมครับผม
ชีวิตประจำวันที่พวกเราต้องเจอเนาะอืมอืม
แต่ในทิศทางส่วนใหญ่ที่เขาว่าเนี่ยเหมือนว่าจะว่าประเทศไทยทำไม
เออ
ครับ
อะไรประมาณนี้นะคะ